สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นพระเนื้อชินนะครับ ชินเงินนะครับเป็นพระขุนแผนใบมะยม นะครับขุนแผนใบมะยมฮะเนื้อชินเงินกุวราชบุรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดราชบูรณะนี่เป็นวัดเก่านะครับสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น นะครับ ก็พูดง่ายก็เป็นวัดหลวงเลยนะวัดราชบูรณะเนี่ย นะครับก็ พระกุวัดราชเนี่ย นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ ส่วนใหญ่แล้วที่เห็น พวกเนื้อชินอะไรพวกนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นเป็น เปิดกูอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการลักลอบขุดนะฮะ นะครับมีการลักลอบขุดด้วยนะครับฉะนั้นฉะนั้นพระก็อาจจะขึ้นมา ก่อนที่จะเปิดกูอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมันเรื่องปกตินะครับสำหรับการลักลอบขุด นะครับมีทุกที่ทุกกุนั่นแหละ นะครับมีทุกที่ทุกกุ ก็ พระก็มีหลายพิมพ์หลาย โซน นะครับมีหลายพิมพ์หลายโซนนะครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อชิงเงิน นะครับสวยดีนะครับกุวราชบุรณะ นะครับเป็นอองค์นี้เป็นพิมพ์พระขุนแผนใบมะยม นะครับพระเนื้อชินเนี่ยนะครับถามว่าเด่นทางไหนครับชินคือชนะฉะนั้นพระเนื้อชินเนี่ยเด่นเลยนะฮะ นะครับคงกระพันชาตรีนำหน้ามาเลย นะครับ แล้วคำว่าใบมะยมนี่ก็เมตตามหายมตามมานะครับ องค์นี้เป็น พระขุนแผนกุวราชบุรณะ นะครับขุนแผนกุวราชบุรณะ เนื้อชิงเงินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสวยนะนะครับผ้าได้สวยนะเนี่ย ผมดูยังเออผ้าองค์นี้สวยดีนะครับแล้วก็เป็นหลังหลังเป็นหลังลายผ้าด้วย นะครับหลังเป็นหลังลายผ้านะครับผ้าเขาเก่าดีกุวัดราชนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันได้อะไรมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ นะครับขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ